มาทำอะไรตรงนี้กองเชียร์เข้าอาภิสัจจะอาภิยาจ่าจล้พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมแล้วครับกองเชียร์พร้อมแล้วใช่ไหมกองเชียร์พร้อมแล้วฮะไข่ต้มฮะไข่ต้มเดี๋ยวอาจารย์ถือไข่ต้มให้ดูใช่นักีฬานะแม็กซ์กองเชียร์นะนี่สำหรับกองเชียร์แล้วนะฮะไข่ต้มครับแล้วก็กล้วยด้วยไข่หม้อหิ่งเห็นอย่ากองเชียร์มือปืนว่าไงคะมือปืน มาแล้วแม่โชว์หมูปืนโชว์นี่นี่นะขวานนีนี่มันใหญ่ยังไงรู้ไหมกับตัวนี้เลยเนี่ยกล้วยครับนี่สำหรับกองเชียร์นะครับกล้วยสำหรับกองเชียร์เรานะครับมายังมายังถึงไหนแล้วท่านประธานเนี่ยเลยประหยัดจัดจ้านี่มาแล้วต่อเลยนะโลเดียว Come on, dead. Who? Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot, I get the I'm gonna stay left, stay proud. Never running out, never heading south. i be spreading out. I'm gonna put Can't put me down. i be getting left. Oh. You can have a doubt. Not what I'm about. Have your f***ing oh. clouds. It'd be raining out. Oh. I can't get out of sound. To oh. another round. So much inbound. Can't oh. stop oh. me now. Oh. ไม่ได้ลูกมาอีกแล้วนะคะหนึ่งคน นี่ยซ่นผู้นใรบี่ถึงวเออถึงใช่พี่ถต่อย่าที่พี่บอกคนที่ห้าก็มาแล้วนะคะคนที่ห้ามาแล้ว ซูซูค่ะซูซูซูนี่คนนี้ใครอ่ะใช่คนหอแต่ใจ้าไม่ได้มาคุณยังดูอแต่อไม่ด้ Believe me, never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to, do just to me. What was left over, I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take it to your hands and play your wrong hands, can land your wrong day.

จังททีในี่ี Dreams, but it's not what it seems, man. It's hard to be seen. When everybody wants to be seen yeah, they all wanna win, yeah. We all wanna be no, yeah, we might show me what you look at you. How you fight in the ring, how you take a fucking swing. But you got heart, are you mean? Got some scars, got some beans. Are you willing to go through the case? I swear to god they all let it take on I drove sponsors to wear the crown. I'm to not.

เฮ้ยเกาะมติดเลยสองสามคนเลยมาเป็นกลุ่มเลยใช่ไหมใช่เียบมากเฮ้ผู้ชายปล่าวะข้างหลังผู้หญิงไม่ไม่ไม่ข้างหลังข้างหลังอะผู้ชายข้างหลังวันผู้ชายคนแรกเสื้อขาวผู้หญิงผู้หญิง คนนี้อ้าปากอะหมดแล้วนะหมดแล้วขาคนยองแมเฮ้ยคนนี้พี่ชาไหมใช่พี่ชาไหมใครนะพี่ชาชาไหนพี่ชาเนื่องจำนงอะเหรอไม่แน่ใจหนูมองหนูมองไม่ชัดว่ะเหรอสู้ๆค่ะสู้ๆพี่ชาสู้ๆพี่ชาสู้ๆอาจารย์ยื่นจมูกมอาจารย์มาพิมพ์ใหม่อาจารย์ชาเนื่องจำนง อยูที่เปี๊ยกด้านในเรามาไหมเปี๊ยกด้านในน่าจะไม่เกินคนที่สามสิบมาเปี๊ยกด้านในนี่ยเปี๊ยกน่าจะจุกกลุ่มแรกอ่ะมาแล้วมาแล้วไม่มีเออไม่ได้แบบแรงขาแรงเป็นโควิดหมดติดโควิดใช่ไม่ได้ไไม่ด้แบบบางทีซ้อมมาดีแต่ว่าไปติดโควิดหมด สู้ครับสู้ครับสู้ครับถึงแล้วสู้ครับสู้ครับโอ้โหนี่มาติดเลยมาแล้วทยอยมาแล้วโอ้มาเป็นแขงอ่ะสี่ห้าคนมามามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่นุคนนั้นใช่เจ๊พิมมะวะใครนะดูจากทรงเฉยๆได้ไหน

มาติดติดเลยมาติดติดเลยมาแล้วมาแล้วผู้ผู้หญิงยังไม่ผ่านไปเลยเนาะมันไม่จึิงข่าไหร่นี่โง่คนเดียวเม่อที่ผ่านไปอ่ะสจ้ๆค่ะ ต้องต้องเปลี่ยนเลน ไม่ใช่พี่เนี่ยพี่คนหลังอ่ะชื่อพี่อะไรอ่ะแกเป็นเพื่อนกับพี่ชาอยู่อ่ะมาแล้วมาแล้วหนึ่งชื่อมาแล้วมาแล้วพี่โพสพี่โพสพี่โพสโซโซโซ เลยอ่ะ,ะบินอ่ะยี่ิบห้าโลตกไปเจ็ดเลยไม่รู้นางน่าจะเป็นอะไรแหละพี่เปียกกำทรยี่ิบห้าโลห้าสองหนึ่งอ่ะซโซค่ะ